วันนี้ป้าจะทำ กุ้งต้มหวาน กุ้งป้า500 กรัมแกะแล้ว แกะหรือไม่แกะก็ได้นะกุ้งอ่ะ แล้วก็ หอมแดง ซอยหยาบๆนะ แล้วก็น้ำตาล นี่แล้วก็ น้ำมะขามนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลาก็ได้ใส่เกลือก็ได้แต่ป้าใส่น้ำปลา มันจะหอมดีเนาะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสสักนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ใส่น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลนี่ช้อนพูนๆเลยนะเนี่ย ถ้าชั่งป้าคิดว่า50 กรัมได้เพราะว่า น้ำตาลนี่เขาจะหนักนะ เรากะเอาเนี่ย กุ้งต้มหวานมันก็ต้องออกหวานนะเนาะ แล้วก็ ว่าจะใส่กุ้งลงไปเลยนะ ใส่กุ้งลงไปเลย ทำง่ายๆเลยนี่นะ มาใส่หอมแดงก่อน หอมแดงจ้ะ หอมแดงนะ แล้วก็ กุ้งจ้ะ กุ้งตัวใหญ่จะได้น้อยตัว ตามด้วยน้ำปลาเลยจ้ะ ว่าจะไม่ต้มเคี่ยวหรอกเดี๋ยวแข็งเพราะว่าเรา ถ้าแข็งแล้วไม่อร่อย ก็ใส่ไป2 ช้อนนะ น้ำปลา2 ช้อนนะ แล้วใส่ซีอิ๊วได้ซีอิ๊วขาว1 ช้อน หมดขวดนี่แหละ ใส่ไป เหลือก้นขวดพอดี ขยอกให้หมดไปเลย1 ช้อนนะ เดี๋ยวป้าจะชิมก่อนแล้วค่อย เติมทีหลัง ใส่ผง อร่อยหน่อย รสดีจ้ะ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเขา รสชาติเป็นแบบไหนแล้วเราค่อย รอเดือดก่อน เมนูนี้ทำง่ายง่ายง่ายเลยแหละ ง่ายมากๆ กินกับอะไรก็ได้นะเนี่ยกุ้งต้มหวานเนี่ย ข้าวคลุกกะปิก็ได้ กินกับน้ำพริกสะเดา น้ำปลาหวานก็ได้ คลุกข้าวกินก็ได้กินกับข้าวต้มก็ได้ ช้อนน้ำออกหน่อย ฟอง ช้อนฟองทิ้งหน่อยจ้ะ จะใส่น้ำมะขามนะ น้ำมะขามจ้ะ ช้อนครึ่ง ช้อนตักข้าวเราเนี่ยช้อนครึ่ง เดี๋ยวขอชิม แล้วแกะเปลือกมันก็ดีอย่างมันกินง่ายเรา เดี๋ยวป้าจะใส่เกลือหน่อย ให้ออก เค็มสักนิดนิด นี่ใส่เกลือหน่อยนะ ปลายช้อน เติมน้ำมะขามอีกหน่อย เติมน้ำมะขามนิด มะขามป้ามันไม่ค่อยเปรี้ยว หวานออกหวาน น้ำมะขามจ้ะ สรุปได้3ช้อนเนี่ย2ช้อนครึ่งสิ เพราะเมื่อกี้ช้อนครึ่ง เรียกว่าพูดไม่เหมือนเดิม ลืมทีก็ลืมนะขอโทษที ว่าเอาน้ำเยอะเพราะอะไรนะแม่เนี่ย เอาไว้คลุกข้าวเนี่ยเด็กๆชอบเนี่ยน้ำอย่างเงี้ย จอกหวานๆแล้วก็ เค็มแหลมๆนะ คลุกข้าวหอมดีเนี่ย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปจะตักใส่ถ้วย เดี๋ยวช้อน ฟองหน่อย นี่จ้ะ ป้าตักเสิร์ฟเลยนะ ป้าก็จะ แต่งหน้าด้วยผักชี เพิ่มสีสันให้ดูน่าทานขึ้นมาอีก นี่จ้ะ เสร็จแล้วนะ กุ้ง ต้มหวานป้า กุ้งสด ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จบคลิปแค่นี้นะ